ไหลอุ้ยไหลเขียวต่อโบ๊ะไปเลยเคแถว3มาไหมเคแถว3จัดไปอีกหนึ่งดอกนะทุกคนสวยจัดเลยพี่ท่ามเราเข้าฟรีอย่างจ่ายเลยนะคะดอกนี้เข้าฟรีอย่างคำเตือนคลิปนี้ทำเพื่อความบันเทิงเท่านั้นไม่แนะนำให้ทำตามโดยเด็ดขาดการพนันเป็นสิ่งผิดกฎหมายอายุต่ำกว่า18ปีควรได้รับคำแนะนำนะคะ สวัสดีคนดู ทุกคนด้วยนะคะวันนี้ก็มาเจอกันกับแคทลี่อีกแล้วกับเกมสาวถ้ำเกมเดิมของเราเลยนะคะเกมประจำช่องแคทลี่เลยนะแคทเล่นเว็บ Messy Blue นะคะเว็บนี้เติมเครดิตไม่มีขั้นต่ำไม่ต้องทำ turn ไม่มีโปรโมชั่นนะคะ ใครที่ได้เครดิตฟรีจากกิจกรรมที่แคทแจกในกลุ่มในทุกๆวันน่ะไม่ว่าจะ50 100 300อ่ะทุกคนจะเอาไปเป็นทุนปั่นต่อหรือว่าจะถอนเลยก็ได้นะคะเครดิตฟรีทุกคนสามารถถอนได้นะไม่ต้องทำ turn นะคะอยู่กันแบบสบายๆนะกับเว็บ Messy Blue แล้วก็กับแคทลี่นะคะก่อนที่แคทจะมาทำไลฟ์สดก่อนที่แคทจะมาทำ YouTube นะคะแคทไลฟ์สดใน TikTok มาก่อนแล้วใครที่อยากเข้ากลุ่มแคทลี่เข้ามาได้เลยนะคะในกลุ่มมีฐานลูกค้าแคทนะคะประมาณ400กว่าๆละเกือบ450คนละทุกคนในกลุ่มนะคะเขาจะอัปเดตเกมแตกกันตลอดในช่วงที่แคทไลฟ์สดอ่ะแคทก็จะส่งเกมแตกให้แต่ว่าบางช่วงที่แคทไม่ได้ไลฟ์สดนะคะก็จะมีคนที่แบบยูทเก่าๆแคทลี่หรือว่ายูทที่อยู่ในกลุ่มอ่ะเขาแตกเว็บเมซี่บูเกมไหนมาเขาก็จะส่งลงกลุ่มกันบอกนะคะอันนี้เต้าตังมีก็แตกแปะเข้าฟรี bet 5นะคะแล้วก็นี่เติมฝากไป50บาทเว็บเมซี่บูฝาก50ได้ถอน 1,170 บาทนะคะเมซี่บูแคทบอกเลยว่าเป็นเว็บที่บทจะจ่ายคือมันจ่ายหนักมากนะคะต่อให้เราจะเล่น bet ต่ำ bet 1ถึง bet 5หรือแค่เล่น bet 2อ่ะถ้าเกมมันมาดีอ่ะแล้วช่วงจังหวะเวลาทุกคน ยังไงก็ได้ถอนหลักพันแน่นอนเนี่ยอันนี้โอ้โหของจริงนะเติม50แคปไม่เห็นเลยเนี่ยตาตังมีในกลุ่มจะอัปเดตเกมแตกกันตลอดในกลุ่มแคทไม่เคยเงียบนะคะทุกคนสามารถเข้ากลุ่มมาได้เลยนะเดี๋ยวแคทจะทิ้งลิงก์ทางสมัครเข้ากลุ่มลิงก์ทางสมัครเว็บกับลิงก์เข้ากลุ่มไว้ให้ที่ใต้คอมเมนต์ของคลิปนี้นะคะแล้วทุกคนก็ตามแคทลี่มาได้เลยนะ มาเดี๋ยวทุนวันนี้นะคะมากับเกมสาวถ้ำทุน500นะคะเดี๋ยวแคทลี่ขอเล่น bet อะไรดีนะวันนี้สาวถ้ำแคทขอเล่น bet คู่ดีกว่า วันนี้แคทเล่น bet คู่ดีกว่ารู้สึกว่า bet คู่สาวถ้ำน่าจะมาแน่นะคะไม่ปิดโบแล้วทุกคนเราเดินหน้าไปเลยเพราะว่าในกลุ่มมีคนแตกสาวถ้ำมาเดี๋ยวแคทลี่เดินหน้านะคะ30เอา10หมุนก่อนละกัน10หมุน bet 4นะคะทุน500ไปเลย เดี๋ยวมารอดูนะคะว่าวันนี้แคทจะได้ถอนกับเกมสาวถ้ำเท่าไหร่นะ สาวถ้ำเมื่อวานก็มาดีนะคะทุกคน ใครที่ดูช่องแคทคลิปเมื่อวานน่ะสาวถ้ำมาดีมาก แต่ว่าแคทต้องเลือกช่วงเวลาด้วยนะไม่ใช่ว่าแคทอยากจะอัดตอนไหนแคทก็อัดแคทต้องดูลายเกมสาวถ้ำมันก่อนเด้อ ไม่งั้นแคทมาอัดแล้วก็โอ้โห คลิปหนึ่งได้ยาวเป็นครึ่งชั่วโมงแน่นะ อ้าว เข้าฟรีเกมเลยสวยนะคะสวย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  ไปเข้าฟรีเกมสาวถ้ำ bet 4นะคะเดี๋ยวมารอดูกันนะว่าสาวถ้ำเราให้แคทลี่เท่าไหร่กับการเข้าฟรี โอ้ โบเคไปไหล10โอ้10แถว3ไม่มานะคะทุกคน โอ้น้ำเงินก็ไม่มา J แถว2มาไหมมาสวย K แถว2ต่อเลย K สวยเลยได้ Y นะคะไหล10ต่อโบนะคะเก็บคูณไปก่อนเก็บคูณไปก่อนนะ bet 4เข้าฟรีเกมนะคะตอนนี้ได้มา187 บาทละ ถ้าเราซื้อ bet 4ก็จะประมาณ200นะคะทุกคนแต่อันนี้มันเข้าฟรีนะถ้าได้เกินมากว่า200นี่ค่ะถือว่ามันเข้าฟรีแล้วแบบจ่ายให้อยู่นะคะจ่ายให้ดีอยู่ดีอยู่เท่ากับ หน้าทองหน้าทอง มา300แล้วนะคะทุกคนสำหรับสาวถ้ำตอนนี้ อีกหนึ่งหมุนคุณภาพนะคะมา500ไปเลยดอกนี้คูณ20แล้ว โบเอ้ยไม่โบนะไม้ท้ายทีไรไม่ไหลให้ทุกทีเลยอะไม่รู้สาวถ้ำมันเป็นอะไรนะคะสวยเลยนะคะ bet 4เข้าฟรีได้มา298 บาทนะ ไปเดี๋ยวแคปขัดลงกลุ่มแป๊บหนึ่ง แคปลงบอกคนในกลุ่มนะคะ bet 4มาดีอะเดี๋ยวแคทขยับไปเป็น bet 6ต่อเลยละกันทุกคน bet คู่มาดีต่ออีก10หมุนนะคะไป อุ้ยเนี่ยอะไรเนี่ย อุ้ย สาวถ้ำจะติดบั๊กปะเนี่ยทำไมมันเข้าฟรีบ่อยจังวะเกินปุยเกินปุยจริงๆเฮ้ย scatter เยอะด้วยนะประเด็นน่ะ อุ้ยสาวถ้ำมันอุ้ยบั๊กปะเนี่ย เข้าฟรีบ่อยแบบนี้แคทไม่ซื้อนะคะ อุ้ยถ้าซื้อนี่แคทขาดทุนแน่ เดี๋ยวแคทลองซื้อให้ทุกคนดูไม้หนึ่งนะ แต่บางทีถ้าลายเกมมันดีจัดๆอะต่อให้มันเข้าฟรีบ่อยซื้อก็มีแตกเหมือนกันนะคะแต่ว่าเป็นส่วนน้อยนะ แต่ส่วนมากที่แคทแบบสัมผัสกับสาวถ้ำมาคือถ้าไหลนอกดีเข้าฟรีบ่อยเวลาซื้ออะไม่ได้เลยเมื่อน่าจะประมาณ2วันที่แล้วอะตอนที่แคทไลฟ์สดใน TikTok อะสาวถ้ำไหลนอกดีมากเข้าฟรีเกมมาประมาณ2รอบนะคะแคทซื้อไป4ไม้ เกลือทั้ง4ไม้เลยนะคะ แต่เมื่อวานน่าจะเมื่อคืนเนี่ยแหละตอนไลฟ์สดก่อนลงไลฟ์สาวถ้ำไหลนอกไหลนอกไม่ค่อยดีแต่ว่ามีเข้าฟรีบ้างนิดหน่อยแล้วก็ซื้อก็แตก2ไม้นะคะไม้1แตกไม้2เกลือแล้วก็ไม้3ก็มาแตกอีก1ที bet 6เข้าฟรีนะคะได้มาอีก320 บาทอุ้ย เวลานี้โคตรดีเลยทุกคน ประมาณ5 โมง 6 โมงสาวถ้ำนะเนี่ย เวลาที่แคทอัดสาวถ้ำมาแคทจะอัดเวลานี้ตลอดทุกวันเลยนะคะ แคทจะอัดเวลานี้ตลอดทุกวันเลยนะแล้วส่วนมากแคทก็แตกด้วยแต่ถ้าวันไหนทุกคนที่ติดตามช่องแคทลี่แล้วเห็นแคทแบบว่าไม่ได้เล่นสาวถ้ำตอน5 โมง 6 โมงเย็นอะแสดงว่าวันนั้นสาวถ้ำไม่มานะคะมันจะไปตอนดึกอะถ้าตอนบ่ายตอนเย็นมันเกลือตอนดึกๆทุกคนลองเล่นนะมันอาจจะแตกประมาณ5 ทุ่มเที่ยงคืนตี 1อย่างเงี้ยทุกคน โอ้โหเข้าฟรีให้หน่อยมาแคทว่าน่าจะเข้านะ ไม้เนี้ย โอ้โห น่าจะทีไรไม่เคยมาเลย bet 6ซื้อไหมทุกคน เดี๋ยวนะเดี๋ยวแคทลองซื้อก่อนไป300 บาท300 บาทลองซื้อนะคะไม่รู้ว่าจะได้กำไรไหมนะ ต้องลองให้คุกกี้ทำนายกัน ไหลไหลหน่อยไหลหน่อย ไหลหน่อย โอ้ทุกคนหมุนทิ้งไปแล้ว หมุนทิ้งไปอีกหนึ่ง โอ้หมุนทิ้งอีกหนึ่ง โอ้ย มาเคมาก็สบายใจแล้วทุกคนเอ้ย โอ้อีก3หมุนเอาอะไรมารอดอ่ะ อีก3หมุนยังไงก็ไม่รอดทุกคน โอ้โหได้มา16 บาทพี่ทั้ง เอ้ามันโอ้โหมันเอาแคทคืนแล้วอ่ะ โอ้โห ยับยุยี่ปีป่นนะคะทุกคน ยับเลย36 บาท โอ้โหซื้อ300นะคะ โมโหว่า bet 10แม่งเลยละกัน50หมุนไปเลยทุกคน หงุดหงิดแล้วหงุดหงิดแล้วจะหมดร้อนกับอีท่ามาแล้ว ตอนนี้นะคะ bet ที่เข้าฟรีนะจะมี bet 4แล้วก็ bet 6นะคะ จ่ายพอๆกันเลยนะ bet 4ก็ประมาณ200 300กว่า bet 6เมื่อกี้เราได้มาเท่าไหร่นะเกือบ400ใช่ไหมถ้าจำไม่ผิด มาเดี๋ยวมาลองดู bet 10นะคะว่าอุ้ยอุ้ยทำไมหมุนทิ้งอ่ะอู้ใจไม่ดีเลยทุกคน มาเข้าฟรีอีกสักรอบนึงก็ได้มา เข้าฟรีให้อีกได้ไหม โบะอุ้ยสวยเลยสาวถ้ำ bet คู่มาดีว่ะ บอกแล้ววันนี้ bet คู่มาแน่ ไม่ใช่อะไรหรอกเพราะว่าก่อนที่แคทจะอัดคลิปอะแคทลองเล่นสาวถ้ำ bet 5แม่งไม่ไหลเลยทุกคนพอแคทไปไหลนอก bet 2ปุ๊บตอนแรกเล่น bet 5ใช่ปะซื้อไม่ได้ไหลนอกไม่ได้แคทก็เลยลด bet ไปเล่น bet 2แม่งดันไหลดีแคทก็เลยเดี๋ยวแคทอัดคลิปดีกว่าลองเล่นสาวถ้ำ bet คู่ มาดีจริงทุกคน เข้าฟรีนะเนี่ย bet 4 bet 6 bet 10อีก5หมุนคุณภาพนะมาหน่อยเก็บคูณไปก่อนนะตอนนี้ปล่อยให้สาวถ้ำเราเก็บคูณกันไปก่อน อุ้ยอุ้ยเสียดายหน้าทอง เสียดายหน้าทองเสียดายหน้าทอง อีก4หมุนคุณภาพนะคะทุกคน ทุน500ตอนนี้แคทบวกมา1,800แล้วนะ หมุนสาวถ้ำไปกี่หมุนเองอะ60 30 30 60ประมาณ100กว่าหมุนนะคะ100กว่าหมุนไล่ตั้งแต่ bet 4มานะคะ สวยงาม สวยงามเลย โอ้โห อีก30หมุนมาเข้าฟรีไหม ถ้าเข้าฟรีอีกรอบหนึ่งเดี๋ยวแคทพอแล้วนะคะ น่าจะได้เลิกงามยามดีกับการถอน โบะอุ้ยไหลน่ารักมากไหลน่ารักมากไหลน่ารักมาก โบะ10แถว3มาไหมสวยโบะไปอีกหนึ่งดอกนะคะม่วงม่วงโอ้โห ทุน500อะปั่นมันยังได้อยู่เรื่อยๆนะ ยังปั่นมาเรื่อยๆนะทุกคน อุ้ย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 เช็ดแค่เช็ดแค่อุ้ยหมุนทิ้งโอ้โห โอ้โห หน้ามืดไปเลยไหลหน้าทองดอกนี้อย่างสวย โอ้โหไหลหน้าทองกับตัวคูณน้อยไปหน่อยวะทุกคน โบเคหน้าม่วงแถว3โอ้ เข้าฟรีอีกหนึ่งรอบไหม เข้าฟรีอีกหนึ่งรอบไหม อุ้ยจังหวะหัวใจจังหวะละทึกขวัญแม่ย้อยไม่เข้า นึกว่าจะเข้าอะไรวะเอ้าอู้สุดยอดไปเลยสาวทำเข้าฟรีมาแล้ว3 รอบ4 รอบแล้วทุกคนติดบั๊กปะเนี่ย อุ้ย มา ไม้นี้ขอหนักๆไปเลย คิวคิวอะไรวะ เคแถว3สวยไปต่อน้ำเงินแถว1มาเลยพี่ชายเอ้ยน้ำเงินที่ไม่ใช่ตัวเจอะพี่ท่ามอีก3หมุน โอ้โห โอ้โห ไหลอุ้ยไหลเขียวต่อโบ๊ะไปเลยเคแถว3มาไหมเคแถว3จัดไปอีกหนึ่งดอกนะทุกคนสวยจัดเลยพี่ท่ามเราเข้าฟรีอย่างจ่ายเลยนะคะดอกนี้ เข้าฟรีอย่างจ่ายเลย อุ้ย อุ้ยสวยจัดสวยจัดสวยจัดเข้าฟรีมา4 รอบมาเอาดิ เอาดิ มาดิมาดิ อีก11หมุนนะแน่จริงก็เข้าฟรีให้มาอีกหนึ่งรอบดิพี่ท่าม หมด6หมุนนี้คัตลี่พอแล้วนะคะสำหรับสาวถ้ำทุน500คัตลี่ปั่นสาวถ้ำมาได้3,000แล้วนะ ปังมากปังมาก โอ้โห โอเคนะคะสำหรับใครที่อยากจะตามสาวถ้ำเบ็ดคู่ลองตามได้เลยนะคะสำหรับเว็บเมสซี่บูนะเติมเครดิตไม่มีขั้นต่ำไม่ต้องทำเขินนะคะใครอยากจะตามจิ้มมาได้เลยที่ลิงก์ใต้คอมเมนต์ของคลิปนี้นะดูคลิปแคทลี่จบแล้วอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งกิ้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 งจะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนในคลิปถัดไปนะคะ